เอาล่ะ แล้วมึงทำอะไรได้บ้างนอกจากนั่งเฉยๆ
เบรก
แค่นั้นเหรอ
เออ
<laughs> แค่นั้นจริงๆเหรอ
เออแค่นั้นจริงกดได้แค่เบรก
แล้วคือกูต้องลากมึง
ใช่กูต้องลากกูแล้วกูกดเบรก
ไอ้เฮียแม่งจำลองการเก็บกาย โอเคมึงไม่ต้องเบรกหรอกกูฝีมือเอา
Boom.
เฮ้ยมันมีระเบิดได้ด้วยมีคนที่ระเบิดด้วยพี่ไอ้มึงดูดิ
Boom.
อ้าวไป
ไปเลย
คิดว่ากูแม่งเซียนกว่า เฮ้ยทำไมมึงไหลวะกูไม่เข้าใจเลยทำไมมึงไหลวะ
ขับรถมาดิ
โอ้ อ่ะพี่ไอ้มึงจะเป็นคนเดินหรือมึงจะเป็นคนดูกู
มึงเป็นคนเดินดีกว่า
อ่ะเป็นคนเดิน เอ้า กูเป็นคนเดินกูกดผิด อ่ะเรียบร้อย
เป็นตาเลย
กูตาบอดแล้ว เฮ้ยมึงบอกกูดิ ทำไง
หมุนหมุนหมุนตัวก่อนหมุนตัวก่อน
อ่ะหมุนแล้ว
กำลังหันไอ้เหี้ยกำลังหันไอ้สัตว์
มึงบอกทาง มึงบอกทางไงกับ
มันต้องเข้าประตูดำบอ
มันตอนนี้กูยังไปไม่ถึงไหนเลยกูยัง2 เมตรอยู่เลย
ขวาขวาขวา
ขวา
ขวา เอออีกหน่อยซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
ไอ้เหี้ยแล้วมันขวาไอ้เหี้ย
ก็ซ้ายกูเนี่ยกูมองอยู่บนซ้ายกูเนี่ย
ซ้ายซ้ายกูใช่ไหมหมุนหมุนซ้ายหมุนซ้ายไม่ต้องเดินหมุนซ้ายเฉยๆอ่ะกูหมุนแล้วหมุนอีกอ่ะหมุนซ้ายอีกอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยกลับมาขวานิดนึงนิดเดียวพออ่ะขวา เออเดินตรงไปเดิน ขวาขวากระโดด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 อีกกระโดดกระโดดกระโดดอีกเออแล้วก็อันนี้ขวาหน่อยขวาเออซ้ายซ้ายเออเดินตรงไปตรงไปไม่ว่ะขวาขวาให้ไปเดิน11 เมตร ไม่ต่อกระโดดกระโดดแล้วก็ขวาเอ้ยกระโดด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 แล้วขวาเออขวา ตรงไปกระโดดกระโดดแล้วก็กระโดดซ้ายกระโดดซ้ายเออแล้วก็เหยียบมาซ้ายหน่อยเหยียบมาซ้ายหน่อย เดินเดินไปซ้ายนิดนึงเดินไปซ้ายนิดนึงเออเดินเดินไปซ้ายเดินไปซ้ายเออเดินดิเดินเดินเออแล้วกระโดดขวากระโดดขวา เฮ้ยเอาใหม่กระโดดซ้ายกระโดดซ้ายเฮ้ยกระโดดขวากระโดดขวาเออขึ้นไปกระโดดแล้ว แล้วก็ Platform อยู่ทางขวาต้องหันหน้าไปก่อน
แล้วก็ Platform อยู่ทางขวาต้องหันหน้าไปก่อน เอ้ยเอ้ยขึ้นได้อยู่นี่หว่าไปกระโดดขึ้นไป
โอเคไป
โดดอีก เฮ้ย
อ้าว <laughs> กูว่านะ พี่ไอไปมึงตามมึงบ้างผลัดกัน กระโดดไปทางขวาแล้วก็กระโดดไปทางซ้าย ตรงขึ้นไป ซ้ายกระโดดซ้ายหันซ้ายหันซ้าย ซ้ายมึงจะโดดไปไหนเล่า หันซ้าย กำลังหัน
ซ้าย
หันซ้าย
กับหลังหัน
<coughs> หันซ้าย เดินไปไม่ใช่ซ้ายเกิน <coughs> ซ้ายมากไปขวาหน่อย ขวา อ่ะเดินตรงไปแล้วก็โดด แล้วก็โดดโดดถึงขั้นอย่าเดินนะเว้ย โอเคแล้วมันก็หันขวา
ขวา
หันขวาแล้วก็โดด แล้วมันก็เดินไปเลย โดด หันขวาโดด หันขวาโดดโอ้กูเหนื่อยเว้ย <laughs> หันขวาโดด กูบอกมึงหันขวา ไอ้เชี่ยนี่ กูบอกให้มึงหันขวา มึงจะหันซ้ายทำไมเรา กูกองเองเฮีย กดเพลย์ดิ ไป เดินไปดิ
กูอ้วกแตก
กูปรับเมาส์เร็วเลย
โคตรเหี้ยเลย กูอ้วกแตก โอ้ my god ไอ้เหี้ยกูเล่นเกมเถื่อนอยู่ไม่ได้ไอ้สัตว์
เอา อ๋อ มึงต้องเหยียบให้กู ไอ้สูงไงไอ้เปรต <laughs> มึงก็มาดิเปิดแล้ว
แล้วก็ลวงเลย
<laughs> เกมมันดีไซน์มันดีว่ะพี่
แล้วมันก็กดปิด
เฮ้ย <laughs> มันระแวง เฮ้ย
แล้วมันก็ปิด
ยัง เฮ้ย ไปดิ
ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยสัตว์
กูเปิดแล้ว ยังไงครับ
อ๋อต้องกดเหรอ
ใช่
ถึงแล้วอ่ะยังไม่ถึงเหรอยังไม่ถึงเหรอโทษทีโทษทีโทษทีไม่รู้ไม่รู้
ก็เฮีย
นึกว่าถึงแล้ว
เฮียนี่
ระแวง หวานระแวงไอ้ที่โง่เอง
กูระแวง กูระแวงแล้วกูก็โดดล่วงเองแม่งเลย นี่คือข้อดีของการที่ตัวเล็กเว้ยคือกูสามารถแบบว่าไปได้เร็วกว่ามึงอ่ะ เฮ้ยเขาบอกห้ามเข้าอ่ะเข้าเลย เฮ้ย เขาขายของ
เฮ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เขาขายของ
อย่าเข้าไปเข้าไปแล้วจะเสีย Robux
เฮ้ยเราต้องผลัดกันว่ะ
ไอ้ตัว ไม่เล่นตรงนี้ไม่เล่นตรงนี้มันยาว
อ๋อไม่เล่นนะไม่เล่นโอเค
ตรงนี้ไม่เล่นตรงนี้มันยาว
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ตรงนี้ไม่เล่นเดี๋ยวมันเสียเวลา เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นกูว่าแล้วเรื่องใหม่เลย
เฮ้ย Royal Prime พี่ไอ้กูมีดาบด้วยไอ้มันเป็นเกมไทคูนพี่ เข้ามาดิ เฮ้ยพี่มาดิดิ
ไหนเอาตัวมึงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลังเนี่ย นี่ มึงไปไหนอะ
<laughs> กูไหลไป่แล้ว
นี เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนของกู
กูไหลไปแล้ว
พี่อะ
ตายเลย
เฮ้ยเรื่องมึงอยู่ไหนวะ มันไม่มีอีกแล้วไอ้เกมสร้างเฮียอะไรนั่นน่ะ เอ้ยมึงเลิกเป็นอมตะนี่
<laughs> ไปข้าวดิสีดำอ่ะเออตัวสีดำอ่ะ
สีดำ เข้ามาดิไปเข้ามาดิ
<laughs>
เอ้ยมันหนีเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยมันหยิบปืนออกมาผู้ชาย
เอ้ ยมันหยิบปืนมันหยิบปืน
เฮีย เฮ้ยจะทำลายความรักมันด้วยไอ้เฮีย
เอ้ยมันหยิบปืน
เหม็นความรักมาพาแฟนไปเล่น Roblox ไอ้เฮียฆ่ามันดิ
มันเป็นไรมึงอิจฉา เรามันมีกระจกมันมีกระจกคือเขาบอกว่าเกมนี้มันมีกริดที่เราสามารถจะปีนขึ้นได้เลยแล้วมึงจะเดินเข้าทำไมเหี้ย
ทางออกเลยตาย
มันเข้าไปมันก็มีไอ้นี่เดี๋ยวมันก็ตายดิวะ
อ้าวทำไมมันตายวะ
มันมีประตูเลเซอร์ไม่เห็นเหรอ
อ้าวนั่นคือเลเซอร์หรือเหลี่ยมอ่ะ นี่กูฆ่ามาได้แล้วเวฟกูฆ่ามาได้แล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ
เออฆ่าหัวมันได้แล้ว
เกมสองคนในจริงก็ออกมาเฮ้ยไปหนีเอามาตาย
อมตะได้จริงอมตะ
ในจริงเอามาตายในจริงก็ออกมา
อันนี้ก็ออกมา
ในจริงก็ออกมาไอ้เฮีย
ไอ้สัส
เฮ้ยพี่ไอ้มันมีรถอยู่ด้านหลังบ้านอ่ะเฮ้ยประตูหลังบ้านมันเข้ามาแล้ว ประตูหลังบ้านไม่ได้ปิดพี่ไอ้เข้ามาดิเข้ามาดิ
เดี๋ยว
ฟันเลย ฟันเลย
ฆาตกรรมเลย
ฟันเลย
ขโมยพิซซ่าเลย
เฮีย ขโมยพิซซ่าเลย ไง
ฆ่าเลยตายคู่เลย
ไอ้ตายคู่เลย
ปนเลย
กูเขียนเลยว่า this pizza are mine now พิซซ่านี้เป็นของกูแล้ว
เงินสดไม่จำกัดเอ้ย
พี่ไอ้หนีหนี มันไล่เรามันไล่เรา ช่วยด้วย
อีกจุดวะ
พี่ผมไปช่วยพี่ผมไปช่วยพี่ นี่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  โอ
ไอ้เหี้ยแตกคู่เลย
้ no นี่กูโคตรเก่งอ่ะไอ้ผมโคตรเก่งอ่ะ
ปนพิซซ่าเหรอ
เออกูพิซซ่าไอ้ที่กูจอมโจรมึงไม่รู้จะแล้วไก่มันชอบกินพิซซ่า เอ้ยมันมามันมา พี่ไอ้มันมา มันเอา
ไอ้เหี้ยมันปิดประตูแล้วเว็บไอ้เหี้ย
เอ้ยแย่แล้วปิดประตูแล้วเชี่ยมึงเก๋าเหรอ
จะไปอีกบ้านหนึ่งไอ้เหี้ยอีกบ้านหนึ่งปิดไปแล้วว่ะ
อีกบ้านนึงมันเสร็จไปแล้ว กูมันจะต้องฆ่ากูให้ได้เว้ยถ้ามันฆ่ากูไม่ได้กูก็อยู่ในโรงงานมันตลอดไป <laughs> ลงเลย
เราจะเปิดร้านเราไงอ่ะ
อะไรนะ
เราจะเปิดร้านเราไงวะ
เราไม่เปิด แล้วที่เปิดทำไมอ่ะ ใช่ไหม
เออ
อ๋อเกมเหี้ยไม่ทำพิซซ่าแล้วนะกู